ต่อไปเรามาทำการย้ายข้อมูลกันนะคะ การย้ายข้อมูลมี2แบบ คือการย้ายไปยังบริเวณใกล้ๆกับบริเวณไกลๆนะคะ แต่ตอนแรกเรามาทำการรู้จักกับ การย้ายบริเวณใกล้ๆกันก่อนนะคะ คือ 1 เลือกเซลล์หรือกลุ่มเซลล์ที่ต้องการจะย้ายค่ะ 2 เลื่อนตัวชี้ของเมาส์ให้ตรงกับส่วนของกรอบหรือล้อมรอบเซลล์นะคะ ซึ่งตัวชี้ของเมาส์จะเป็นรูปลูกศร4ทิศทางนะคะ 3 ลากเมาส์เพื่อเลื่อน ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ ข้อมูลก็จะมาอยู่ใน พื้นที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเรามารู้จักการย้ายไปยังที่ไกลๆกันบ้างนะคะ 1 เลือกเซลล์หรือกลุ่มเซลล์ที่เราต้องการจะย้ายค่ะ 2 คลิกที่แท็บ Home หน้าแรกนะคะ 3 ในกลุ่มคลิปบอร์ดให้คลิกที่ปุ่ม Cut นะคะ เพื่อทำการคัด 4 ไปยังตำแหน่งที่จะนำข้อมูลไปไว้ค่ะ 5 นะคะ ที่แท็บ Home หน้าแรกในกลุ่มคลิปบอร์ด ให้คลิกปุ่ม Paste หรือกดปุ่ม Ctrl บวก V ค่ะ เห็นไหมคะ ข้อความของเราก็จะย้ายมาอยู่ไกลกันแล้วนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายนิดเดียวเลยนะคะ ในการย้ายข้อมูล